สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ต้องขออาศัยช่องของเจ๊ตั๋งตุ๊ดตุ๊ดคนสวยนะจ๊ะคือมันทนไม่ไหวจริงๆนะเพื่อนๆนะไอการที่ผู้หญิงที่ชื่อโรสลอนดอนเนี่ยออกมา fake news ใส่ร้ายใส่ความย่าแล้วก็เหยียบย่ำศักดิ์ศรีนำความเท็จเข้าสู่ระบบรายวันเนี่ยย่าทนไม่ไหวนะโดยเฉพาะไอ้เรื่องไปพิมพ์หน้าช่องว่าขาขอค่าตั๋วเครื่องบินน่ะไหนไปขอใครตรงไหนคนอื่นไม่มีนะจ๊ะส่วนเธอที่ออกมา fake news เนี่ยยิ่งไม่มีใหญ่เลยค่ะวันสุดท้ายที่คุยกับผู้หญิงคนนี้ก็คือวันที่มันมีอ่าหนังสือจากสถานีตำรวจให้ไปรายงานตัวที่หนองคายนะฉันรู้สึกหงุดหงิดมากเพราะพฤติกรรมของเธอนี่มันสร้างความเดือดร้อนให้ฉันฉันก็เข้าไปโวยบอกว่าทำไมทำแบบนี้ทำไมชอบเอาเอกสารของคนนู้นคนนี้หรือเอารูปเอาภาพของคนนู้นคนนี้ไปขึ้นช่องตัวเองเป็นเหตุให้ช่องมิจฉาชีพช่องหนึ่งนำไปสร้างหลักฐานเท็จตัดต่อนู่นนี่นั่นเอาคลิปเสียงนู่นนี่นั่นมาโยงและทำให้ฉันต้องเดือดร้อนฉันบอกว่าทีหลังอย่าทำแบบนี้มันทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนแล้วการที่จะไปหนองคายนี่มันก็ไม่ใช่ใกล้ฉันไม่มายหรอกเรื่องค่ารถค่าน้ำมันรถอะไรนั่นนะถ้าฉันจะไปเที่ยวเนี่ยฉันไปได้ไกลกว่านี้แต่นี่มันไม่ได้ไปเที่ยวไงแล้วแถมมันยังมีความเดือดร้อนเอ่อเดือดเนื้อร้อนใจแล้วก็ทำให้ฉันต้องเสียเวลานะแล้วการมีคดีความมันก็ต้องมีทนายฉันถามเธอไปว่าใครจะรับผิดชอบในสิ่งนี้นะไม่มีการขอค่าเครื่องบินค่าหาเหวอะไรทั้งสิ้นอย่า fake news นะไหนบอกว่าตัวเองนี่จบสื่อสารมวลชนไงเสียชื่อเสียงมหาวิทยาลัยดังแห่งนั้นฉันไม่อยากเอ่ยนะฉันมั่นใจว่าสาขาสื่อสารมวลชนมันต้องสอนจรรยาบรรณของนักศึกษาเพราะมันต้องนำมาใช้ประโยชน์กับสังคมในการสื่อสารนู่นนี่นั่นนะแต่เธอเนี่ยตั้งแต่เธอคลานออกมาจากสถาบันเธอเคยทำอะไรให้ประโยชน์กับสังคมบ้างหรือประเทศชาติบ้างนะหยุด fake news หยุดส่งข้อความอันเป็นเท็จไปปลุกปั่นตามหลังบ้านคนนู้นคนนี้โดยเฉพาะในเอ่อเอ่อช่องของลูกชายฉันนะแต่อย่างไรก็ดีฉันแคปไปหมดแล้วเพราะมันจะไปโยงไปถึงไอ้มนุษย์คนหนึ่งอะนะที่ส่งข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองอะไรก็แล้วแต่ว่าฉันไปขอนู่นขอนี่เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเพราะรายส่วนตัวของยายมนุษย์คนนี้ฉันเก็บฉันแคปไปหมดว่าคุยอะไรบ้างวันๆคุยอะไรบ้างแต่ฉันไม่เอาออกมาเผยแพร่ให้อับอายหรอกฉันจะเอาไปใช้ในทางกฎหมายเท่านั้นนะแล้วที่ไปนั่งฉากไอ้สาปแช่งเนี่ยให้ฉันแพ้คดีทุกคดีผลเป็นอย่างไรก็เห็นกันอยู่แล้วนะเมื่อวานนี้นะถึงมันจะยังไม่สิ้นสุดแต่มันก็พิสูจน์ได้ว่าฉันไม่ได้เป็นตามคำแช่งของเธอเอาเป็นว่าพิสูจน์ได้ระดับหนึ่งก็แล้วกันนะอย่าไปหาสาปแช่งใครเพราะชีวิตตัวเองตอนนี้ก็ไม่ได้มีความสุขไม่ใช่หรอฮะต้องอยู่แบบตัวงอนะต้องอยู่แบบต้องไปสู่หกคนนู้นคนนี้นะกลับไปคิดให้ดีนะถ้าปล่อยให้เพื่อนซีเพื่อนสนิทของเธออีอดีตนักศึกษาสื่อสารมวลชนนั่นน่ะออกมาให้ข้อมูลเป็นเท็จบ่อยๆฉันอาจจะไม่สงสารเธอก็ได้เพราะหลักฐานทุกหลักฐานฉันเก็บไว้หมดโดยเฉพาะผู้ที่เอาไปเผยแพร่ในช่องต้องออกมารับผิดชอบนะอย่าให้ต้องเอ่อถึงขั้นนั้นนะคนอย่างฉันเนี่ยทำอะไรทำจริงนะไม่ได้ขู่ถ้าไม่มีใครมาทำความเดือดร้อนให้จะไม่ออกมาพูดแบบนี้บอกแล้วไงว่าอย่า fake news แล้วอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ครอบครัวฉันสิ่งนี้ฉันรับไม่ได้ กลับไปอยู่ดูแลครอบครัวตัวเองอย่ามาสร้างความปั่นป่วนให้กับโซเชียล นะ ผลการกระทำของเธอเนี่ยซึ่งเธอมัน fake news หลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแม่แม็กเรื่อง อีย่อนไปขอเงินองุ่นหมื่นห้าแต่องุ่นไม่ให้อีย่อนมันโกรธ ฉันจะบอกให้นะ คนอย่างเจ๊องุ่นเนี่ย ฉันไม่ต้องขอเขาหรอก ถ้าเขาจะให้เขาให้เอง นะกลุ่มพวกฉันถึงเป็นกลุ่มเล็กๆมองดูแล้วเหมือนไม่มีอะไร แต่ใครก็แล้วแต่อย่ามาแตะต้องแล้วดึงไปให้ต่ำนะ ไม่มีกลัวเพราะ กลุ่มของฉันอยู่กับความจริงและอยู่กับคนดีเท่านั้น อ่ะแค่นี้แหละที่อยากจะพูดเพราะมันอัดอั้นตันใจเหลือเกินกับไอ้เรื่องตั๋วเครื่องบินเนี่ยอ่าใครที่ย่นไลน์ไปขอตั๋วเครื่องบินก็กรุณาอ่าแคปมานะคะแล้วก็เอาไปขึ้นได้ที่ช่องหนึ่งเพื่อมายืนยันแต่ไลน์ปลอมแชทปลอมไม่เอานะคะ ถ้าคืนเอาไลน์ปลอมแชทปลอมไปอ่ะ เจออีกนะคะเจอดำเนินคดีทางกฎหมายค่ะ